เส้นทางต่อจากนี้ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับดูเหมือนว่าจะมีการฉลองชัยชนะได้ไม่กี่วันหรอกครับเพราะว่ารถแมพต่างๆจะต้องเดินต่อไปครับคือการจัดตั้งรัฐบาลการดำเนินงานต่างๆในภาพรวมไหนนะที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต้องรวมเสียงให้ได้ในสภาในการที่จะ โหวตให้ตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นนายกตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ310เสียง พาคุณผู้ชมไปดูสูตรในการจัดตั้งมีสูตรไหนบ้างอธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ310เสียงนะครับทางเนชั่นออนไลน์เขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจ310เสียงเนี่ยนะครับที่คุณพิธาประกาศเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าสูตรเสรีนิยมประจันบานหมายความว่ามีพรรค ก้าวไกลนะครับมีคุณพิธาแล้วก็มีพรรคร่วมฝ่ายค้านก็คือ พรรคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นประชาชาติไทยสร้างไทยนะครับเสรีรวมไทยแล้วก็พรรคเป็นธรรม นี่ครับก็ชูคุณพิธาขึ้นเป็นนายกอันนี้เป็นสูตรแรกสูตรประจันบานที่เขาบอกนะครับแต่แน่นอนว่าสูตรนี้เนี่ยในสภาเนี่ยมันก็คงจะยากนิดหนึ่งนะเพราะต้องหาอีก66เสียงก็คือสวเขาจะช่วยเหลือไหมล่ะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นบทบาทสวกับพรรคก้าวไกลในสภาอยู่แล้วว่าเขาคงไม่โหวตให้คุณพิธาอย่างแน่นอนเพราะวันนี้ออกมาแสดงจุดยืนกันหมดแล้วนะครับหลายคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายเพราะประเด็น112ที่สุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่อง ของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะตัวคุณพิธาเอง เนี่ยครับสูตรที่2ครับคุณผู้ชมครับก็คือสูตรการปิดสวิตช์สวนี่ปิดสวิตช์ยังไงนะครับก็คือสูตรนี้เนี่ย พรรคเดิมนั่นแหละก้าวไกลเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านที่มี310เสียงไปก่อนหน้านี้สูตรแรกรอบนี้ดึงเอาภูมิใจไทยมาภูมิใจไทยมี70เสียงมารวมปุ๊บได้380ดันคุณพิธาขึ้นเป็นนายกแต่สูตรนี้ครับก็บอกว่า เมื่อเข้ามาเนี่ยทำให้เสียงมันเกิน376เนี่ยของทั้งสองสภาเนี่ยก็จะเป็นการปิดสวิตช์สวในทันที แต่แน่นอนว่าด้วยท่าทีของพรรคก้าวไกลกับภูมิใจไทยที่ผ่านมาโดยเฉพาะบนเวทีดีเบตเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอย่างหนัก นะครับถึงขั้นประกาศอย่างชัดเจนเป็นสัญญาประชาคมว่าไม่เอาพรรคภูมิใจไทยพรรคก้าวไกลประกาศไปแล้วด้วยแต่อย่างที่รู้กันว่าถ้าเลือกได้ก้าวไกลก็คงไม่อยากร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยหรอกแต่ถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ครับในจุด ไอ้สูตรนี้นะครับส่วนภูมิใจไทยเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ ไม่แน่เขาก็คือเนื้อหอมของคุณผู้ชมครับมี70ที่นั่งนะครับก็อาจจะสามารถไม่เอากับก้าวไกลก็ได้นะครับยังมีอีกหลายพรรคอาจจะไปรวมกับพรรคอื่นนะครับอย่างเช่นเพื่อไทยหรือเปล่านี่เป็นอีกหนึ่งสูตรอยากจะขอเปลี่ยนนะครับจากแกนนำเป็นเพื่อไทยได้ไหมไม่เอาก้าวไกลนี่ก็เป็นไปได้อีกหนึ่งสูตรครับสูตรที่3สูตรต่อมาคือสูตรอนุรักษ์นิยมครับคืนชีพบวกกับสวอีก250นะครับคือพรรคไหนบ้างก็คือพรรค รัฐบาลเดิมพรรคพลเอกประยุทธ์พรรครวมไทยพรรคพลังประชารัฐต่างๆแล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้าประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนารวมๆแล้วทั้งหมดนี้มี183เสียง ก็คือรัฐบาลเสียงข้างน้อยแหละครับคุณผู้ชมครับ แต่แน่นอนว่าต้องสนับสนุนชูคุณอนุทินขึ้นเป็นนายกนะสูตรนี้เนี่ยเขาบอกเป็นสูตรอนุรักษ์นิยม บวกกับสวอีก250นี่ซึ่งโมเดลนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยคาดว่าจะมีการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือไม่ก็บิ๊กป้อมเป็นนายกแต่ด้วยผลการเลือกตั้งที่ออกมาจำนวนสสของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นตัวเลขที่ทุกสมการส่งผลให้กลายเป็นพรรคตัวแปรที่สำคัญมีอำนาจต่อรองสูงในระดับเก้าอี้นายกได้เลยทีเดียวครับ80ที่นั่งนะคุณผู้ชมครับสูตรที่4ต่อมาครับคือสูตรอนุรักษ์นิยมใหม่ บวกกับสวจำนวนหนึ่ง สูตรนี้เนี่ยมีเพื่อไทยนะครับพรรคอันดับ2นะมี141เสียงพรรคภูมิใจไทยด้วยพลังประชารัฐอีกสูตรนี้คือสูตรที่เพื่อไทยเนี่ยเข้าไปรวมกับขั้วลุงตู่ขั้วลุงป้อมพูดกันตรงๆ ได้188แต่ว่าต้องชูคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหรือว่าคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกนะ นี่สูตรนี้ก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้คือถ้าเพื่อไทยเนี่ย หนีจากก้าวไกลชิ่งจากก้าวไกลมาขั้วลุงตู่เนี่ย แต่สูตรนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยครับเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำสัญญาประชาคมมาแล้วว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐ แต่สมมุติว่าสูตรนี้เกิดขึ้นจริงการเมืองไทยมีแนวโน้มที่เข้าสู่ยุคการต่อสู้ครั้งใหม่ นะครับระหว่างนะครับบอก Neo Conservative กับ Neo Liberalism นะครับนี่ โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจากเดิมที่ถูกจัดให้เป็น Liberal หรือเสรีนิยมเนี่ยจะกลายเป็นหัวกระบวนของอนุรักษ์นิยมใหม่ในขณะที่พรรคก้าวไกลจะเป็นหัวกระบวนของเสรีนิยมใหม่นั่นเองนี่ถ้าดูจากกราฟิกที่ทางเนชั่นออนไลน์ก็ทำเนี่ยก็จะเห็นชัดนะครับผู้ชมครับสูตร4สูตรนี้เนี่ย สูตรไหนที่เป็นไปได้รองลงมา สูตรไหนที่เป็นไปได้มากเป็นไปได้น้อยก็ต้องติดตามว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าสูตรแรกไม่ได้เนี่ยจะไปสูตรไหนต่อซึ่งเป็นสมการที่ยากจะต่อสู้แล้วก็ยากจะแก้ไขได้ครับ